สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่ใน map King Legacy นะครับ เราก็จะมา พาไปซื้อไอที่ warp อย่างเงี้ยนะฮะเดี๋ยวผมทำให้ดู นี่นะฮะทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นไอที่ warp เมื่อกี้ฮาคิเกาะฮาคิสังเกต แล้วก็ ฮาคิราชันนะฮะแต่ว่าผมไม่มีฮาคิราชันนะ นี่นะฮะก็โซลุไอคนอื่นเขาเรียกโซลุผมก็จะเรียกตามนะฮะไอที่มัน warp ไป มันอยู่ข้างในบ้านนี้นะครับ ห้าหมื่นบาท กด skill F เพื่อใช้งานนะครับ นี่ เขีย ต่อไปเป็นไฮคิเกาะเราต้องไปเกาะ ซาบอนดี้ปะเออนั่นแหละ เกาะต้นไม้เนาะผมจะเรียกเกาะต้นไม้ ก็มันอัปเดตฮาโลวีนนะ สำหรับมือใหม่อาจจะยังไม่รู้ ก็บอกไว้เลย ราคาห้าแสนนะฮะแต่ว่าผมนะครับตกน้ำไอ้บ้า เดี๋ยวเดี๋ยวหาเกาะใกล้ที่สุดไปฮิวกัน เกือบตาย ครับอันนี้ผมใช้เป็นหมัดกับสองนะ ถ้าถ้าถามว่าเอาบิ๊กมัมมาจากไหนผมไม่ได้เติมนะครับผมนี่ ตีเจ้าได้ ก็ตอนแรกกะว่าจะทำคลิปแจกผลบิ๊กมัมแต่ว่าเอ๊ะไม่เอาดีกว่ากินเองดีกว่า <laughs> ว่าเห็น ว่าญาติผมบอกว่าตีเจ้าดีมาก เอ้ยไม่ใช่ฟาร์มดีมาก ผมไม่รู้ตีเจ้าดีเปล่า ต้องไปลองกันเอง แล้วก็ เขีย เดี๋ยวเราต้องไปตรงนี้ก่อนถ้าถามว่าทำยังไงถึงจะกระโดดได้เยอะขึ้นเราต้องอัพเมลีก็คือหมัดไว้ห้าร้อยนะครับ ถึงจะกระโดดเพิ่มได้สองครั้งแต่ตอนนี้กระโดดติด cooldown นะฮะ จะบ้าตาย ก็แล้วก็จะนานหน่อยนะฮะ โอเค ใครขี้เกียจดูนะครับก็สามารถเล่นคลิปได้นะครับ เล่นคลิปได้เล่นคลิปได้ โอเคเราก็ถึงแล้วนะครับ โอเคถึงแล้วใช่ไหมครับท่านผู้ชม เรา นี่นะฮาคิมันจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ผมใช้กระบองกระบองไคโด วี สอง ไม่รู้อะญาติผมบอก วี สอง นี่นะมาที่ท่าเรืออย่างนี้ใช่ไหมครับเราเดินมาอย่างนี้ตัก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 เดินมาตรงนี้ โอ๊ย แล้วก็มาตรงนี้แล้วก็เห็นบ้านหลังนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ไปเลยนี่ห้าแสนบาทนะคะถูก นะครับ นี่ห้าแสน ก็ถ้าเวลาเปิดก็จะเป็นหมัดดำๆอย่างนี้นะฟาร์มเท่าไหร่มันก็ไม่ขึ้นหรอก อืม นี่กระบองไคโด วี สอง ก็เดี๋ยวผมไปเอาดาบ เซเบอร์ เอ้ยเอาดาบบิ๊กมัมดีกว่า บิ๊กมัมบิ๊กมัมอ๋อลืมไปผม trade กับเพื่อนผมไปละผมเอายะเอาคืนไปให้ญาติละ โอเค นี่นะฮะดาบเซเบอร์ก็จะเป็น อย่างนี้ โอเคเราไปดูกระบองไคโด วี สอง อันนี้ดีกว่าเฮ้ย เปลี่ยนไปแล้วอ๋อกูดาวเฉย ต่อไปนะครับฮาคิสังเกตนะครับผมก็ ผมไม่เคยซื้อนะก็ไปศึกษามาแล้วล่ะ ก็ฮาคิเอ้ยรอดูฮาคิอะไรฉันดีกว่าแล้วกดที่ร้านค้านะครับอันสองพันห้าร้อยโล นี่เลยเป็นอย่างเงี้ยตรงนี้นะครับตรงนี้ตรงนี้ สองพันห้าร้อยนะครับขึ้นต้นด้วยตัว C O N นะครับจำไว้เลย ใครอยากได้ก็จำจำไว้เนาะ ใครใครที่มีตังค์ห้าหมื่นบาทแต่ว่า อยากจะขึ้นเกาะสกายนะครับเราก็ไปซื้อโซลุตอนต้นคลิปได้นะครับ ไปเลยครับไปเลย เสียงเกียร์สี่ปะอ๋อเสียงผดแสง เกียร์สี่กับเสียงผดแสงคล้ายๆกันอ๋อจริงด้วย อืม ไปก่อนครับไปต้องใส่มัน รอรอตาย อันนี้ไม่ตายด้วย อันนี้เป็นเคสนะครับไม่ใช่นะฮะข้างในบ้านนี้นะครับ หนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับถูก อ่ะกดตัว V ผู้ชาย ติ๊ง ก็ แดชหลบได้นะฮะเนี่ยแปด step นะฮะที่สามารถหลบได้ อ่ะนี่นี่นี่ ก็ดีมากๆเลยนะครับ โอเคขอข้ามมันไป เออโอเค สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบายเย่โอเคเดี๋ยวปิดท้ายด้วยการตีบอสนะฮะ ปิด โอเค ผมเชื่อว่า บางครั้งที่สังเกตก็เป็นบอส โอเคบ๊ายบายอย่า